สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวใหญ่ของวงการวอลเลย์บอลระดับโลกมาฝากกันเลยนะคะ หลังจากที่ FIVB เนี่ยได้ออกกฎกติกาการคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายนะคะ ที่จะเข้าไปเล่นวอลเลย์บอลโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งกฎกติกาในการคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ สำหรับโอลิมปิกเกมเนี่ย จะไม่มีการแข่งขันในรอบคัดตัวแทนทวีปค่ะ โดยทาง FIVB นะคะ ได้แจ้งว่าจะใช้เกณฑ์การคัดเลือก สิบสอง ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ นั่นก็คือ สิบเอ็ด บวก หนึ่ง สิบเอ็ด ทีมที่มีคะแนนดีที่สุดนะคะ อันดับโลกดีที่สุด สิบเอ็ด ทีม บวกกับอีกหนึ่งทีมที่เป็นเจ้าภาพในการจัดโอลิมปิกค่ะ งานนี้นะคะก็เลยทำให้ทาง AVC หรือว่าสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะคะ ไม่พอใจค่ะ เลยทำหนังสือไปถึงสมาพันธ์โอลิมปิกสากลนะคะ ให้พิจารณาในเรื่องนี้ ในเรื่องของการที่ FIVB ได้ออกมาประกาศรอบคัดเลือกในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ทาง FIVB เนี่ยได้พิจารณาการคัดเลือกแบบใหม่ เพราะการที่ FIVB ประกาศออกมาว่าจะไม่มีการคัดเลือกในรอบทวีป มันก็จะทำให้ปิดโอกาสกับหลายๆประเทศและหลายๆทีม ในการที่จะได้เข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องรอทางสมาพันธ์โอลิมปิกสากลนะคะ ออกมาชี้แจงแถลงข่าวก่อนนะคะ ว่าการที่สมาพันธ์วอลเลย์บอลเอเชีย ได้ยื่นเรื่องการขอให้พิจารณาวิธีการคัดทีมเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงปี สองพันยี่สิบสี่ โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะคะ ว่าให้ทาง FIVB เนี่ยได้เปลี่ยนกติกาการคัดเลือกทีมใหม่ โดยขอให้มีรอบคัดเลือกในรอบทวีปเหมือนเดิมนะคะ มีตั๋วอีกหนึ่งใบสำหรับแต่ละทวีปในการที่จะชิงชัยเพื่อแย่งตั๋วไปแข่งโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็ต้องมารอลุ้นนะคะ แล้วก็เอาใจช่วยว่าทางสมาพันธ์โอลิมปิกสากลเนี่ยจะเข้าไปคุยกับทาง FIVB แล้วเจรจาขอให้เปลี่ยนวิธีการคัดเลือก สิบสอง ทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันได้หรือไม่ เพราะถ้าเปลี่ยนกติกานะคะ ในการคัด สิบสอง ทีมที่จะไปเล่นวอลเลย์บอลโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ โดยไม่มีการคัดทวีปเนี่ย ทีมไทยก็จะต้องตกที่นั่งลำบากแล้วล่ะค่ะ สำหรับงานนี้โอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนกติกาให้มีโควต้าในรอบทวีปนะคะ ก็ไม่แน่ค่ะ ทีมไทยของเราอาจจะได้ไปแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่แฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนหวังไว้ก็ได้ค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ